คนขายสินค้าให้กับมนุษย์แม่ สร้างยอดขายเดือนละ
สิบล้านบาทค่ะ
ขายช่องทางไหน
ช่องทาง TikTok เลยค่ะ
สินค้าแม่และเด็กมาจริงหรือเปล่า
มาจริงๆค่ะ แม่ซื้อง่ายซื้อเร็ว เพราะว่าอะไรที่ดีกับลูกเขาซื้อหมดเลย
อยากจะขายสินค้าแม่และเด็กมีอะไรที่คุณนุ้ยแนะนำบ้างครับ
เป็น Jessiemum ค่ะ Jessie Mum เป็นสินค้าที่ดีมากๆ มีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลค่ะ การตลาดของ Jessiemum จัดเต็มมีสิ่งที่ support ตัวแทนเยอะมากๆ นี้เลยเลือกขาย Jessiemum ค่ะ
ยอดขายของคุณนุ้ยกับเจสซี่มัมเป็นไงบ้างครับ
เดือนแรกนุ้ยขายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เดือนที่สอง สองหมื่น บาท เดือนที่สามยอดเป็น ห้าหมื่น ค่ะ ส่วนเดือนล่าสุดคือเดือนที่สี่ยอด สองแสน บาทต่อเดือนแล้วค่ะ นุ้ยใช้วิธีการไลฟ์สด คือไลฟ์สดกันตั้งแต่หกโมงเช้ายันตีสองเลยค่ะ เราต้องเลือกสินค้าที่ปลอดภัยจริงๆ แล้วก็เห็นผลจริงๆ
เจสซี่มัมโอเคไหม
Jessiemum โอเคมากเลยค่ะ Jessiemum ทานแล้วน้ำนมเพิ่มจริงเห็นผลจริง เขาก็จะกลับมาสั่งซื้อซ้ำในออเดอร์ที่มากกว่าที่เขาซื้อ มันเลยทำให้ยอดของหนุ้ยก้าวกระโดดเร็วขึ้นค่ะ
ตั้งเป้าจะขายเจสซี่มัมได้เดือนละเท่าไหร่ดีครับ
หนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านบาทคิดว่าจะทำได้ภายในเวลากี่เดือน
ไม่เกินสามเดือนค่ะ
ไม่เกินสามเดือน นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้ครับวันนี้ใครอยากขายของใน TikTok ให้ได้เดือนละสิบล้านบาทตั้งใจดูดีๆนะครับเขาขายของให้กับมนุษย์คุณแม่ที่สามารถซื้อของเพื่อคุณลูกได้อย่างเยอะมากและเวลานอนก็น้อยมากๆสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เกือบตลอดเวลาและเขาบอกว่าสินค้าที่คุณแม่ถูกใจหนึ่งในนั้นคือเจสซี่มัมครับเขาขายดีขนาดไหนขายอย่างไรทำแบบไหนเราถึงจะสามารถมียอดขายได้เดือนละสิบล้านบาทบ้างต้องดูครับ คุณนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง
วันนี้บอกเพื่อนๆไว้ว่าจะพามาเจอตัวจริงซะหน่อยคนขายสินค้าให้กับมนุษย์แม่สร้างยอดขายเดือนละ
สิบล้านบาทค่ะ
สิบล้านบาทขายช่องทางไหน
ช่องทาง TikTok เลยค่ะ
ช่องทาง TikTok ตอนนี้กำลังฮอตมากต้องขอเรียนรู้หน่อยนะครับวันนี้ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับคุณนุ้ยช่องของคุณนุ้ยมีชื่อว่า
Peaberry Shop ค่ะ
ครับมีอะไรขายอยู่นั้นบ้าง
ขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ
ข้อดีของขายของกับมนุษย์แม่มันดียังไงครับ
มนุษย์แม่เป็นคนรักลูกค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เกี่ยวกับลูกและดีจริงๆ
ครับ
แม่เขาจะซื้อเลย
ต้องถามอย่างนี้แล้วคุณนุ้ยเองเป็นมนุษย์แม่หรือเปล่า
เป็นแม่ลูกสองแล้วค่ะ คนโตอายุเจ็ดปี คนเล็กอายุห้าปีค่ะ
เข้ามาสู่วงการขายสินค้าแม่และเด็กในช่องทางออนไลน์และโซเชียลมีเดียนานขนาดไหนครับ
ห้าปีค่ะ ก่อนหน้านี้นี่เป็นเภสัชกรค่ะ เปิดร้านขายยา หนึ่งถึงสอง ปีค่ะนี่ก็เริ่มทำแบรนด์เป็นของตัวเอง แพลตฟอร์มแรกที่ขายก็คือจะเป็น Facebook สักพักหนึ่งพอ Facebook ยอดตกลงมา ก็เลยต้องเลือกแพลตฟอร์ม TikTok ตอนแรกนี่ให้ทีมงานเป็นคน run ช่องด้วยการใช้คลิปของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ปรากฏว่าขายไม่ได้เลย มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่นุ้ยคิดว่าอย่างนั้นนุ้ยลองมาใช้ตัวเองอะค่ะ สร้างตัวตน
ครับ
ออกมาขายสินค้าของตัวเอง สร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้ารู้จัก แล้วก็ผลตอบรับก็คือดี ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเรา
ครับ
เวลาเราแนะนำสินค้าที่มีประโยชน์ต่อเขาจริงๆไปอะค่ะ เขาก็สั่งสินค้ากับเรา แล้วก็ ประทับใจในตัวเรา
อันนี้ถ้าต้องเรียนถามนะอันนี้โอกาสอันดีนะมาเจอกับนักธุรกิจที่เป็นเภสัชกรทำแบรนด์ทำเป็นตัวแทนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีไหม
ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
อ่าแล้วก็ขายทั้งโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook ทั้ง TikTok
ใช่ค่ะ
คำถามที่ต้องถามคือว่าตอนเนี้ย TikTok มาจริงหรือเปล่า
TikTok มาแรงจริงๆค่ะ
ตอนขายอยู่ใน Facebook รายได้เดือนละ
ยอดประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะ
ครับตอนนี้ยอดขายใน TikTok เท่าไหร่ครับ
สิบ ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
สิบล้านบาทสินค้าแม่และเด็กมาจริงหรือเปล่าสามารถสร้างยอดขายพวกเราได้จริงไหม
สินค้าแม่และเด็กมาจริงๆค่ะ ยอดขายของหน่วยเกือบทั้งหมดอะค่ะ มาจากแม่และเด็กทั้งนั้นเลยค่ะ
เราก็เลือก target ได้ตั้งหลายอย่างเนี่ยทำไมคุณนุ้ยถึงเลือกที่จะทำธุรกิจหรือขายสินค้าให้กับมนุษย์แม่ครับ
ก่อนอื่นนะคะคือเรามีความเป็นแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีความเข้าใจในตัวแม่ว่าแม่ต้องการสิ่งใดให้กับลูก คือแม่ซื้อง่ายซื้อเร็ว เพราะว่าอะไรที่ดีกับลูกเขาซื้อหมดเลยค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
สามีซื้อให้ด้วยค่ะ
และจริงไหมเห็นเขาบอกว่ามนุษย์แม่นี่จะตื่นมากกว่าหลับ
จริงค่ะ เพราะว่ากลางคืนแม่ให้นมลูกด้วย
นั่นหมายความว่าทุกๆสามชั่วโมงระหว่างรอลูกหลับก็จะอาจจะซื้อของในออนไลน์ได้
ตรงนั้นล่ะค่ะ ขายดีเลย
อยากจะขายสินค้าให้กับมนุษย์แม่อยากจะขายสินค้าแม่และเด็กมีอะไรที่คุณนุ้ยแนะนำบ้างครับ
สินค้าเกี่ยวกับแม่เนี่ยนุ้ยแนะนำเลยค่ะ ก็คือเป็น Jessiemum ค่ะ เป็นสินค้าเพิ่มน้ำนมของคุณแม่ค่ะ สินค้าที่สองนะคะก็คือเป็นของใช้เกี่ยวกับเด็ก พวกแพมเพิร์สขวดนม นมผงต่างๆ ได้หมดเลยค่ะแล้วก็อย่างที่สามนะคะ
ครับ
ของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กค่ะ
ทำไมคุณนุ้ยถึงบอกว่าถ้าอยากขายสินค้าแม่และเด็กอยากขายสินค้าคุณมนุษย์แม่ต้องขายเจสซี่มัมล่ะครับ
หนึ่งเลยค่ะ Jessiemum ค่ะ เป็นสินค้าที่ดีมากๆ มีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วในกลุ่มคุณแม่ให้นมลูก แล้วก็การตลาดของ Jessiemum จัดเต็มมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่ support ตัวแทนเยอะมากๆค่ะ นุ้ยเลยเลือกขาย Jessiemum ค่ะ
สินค้าเจสซี่มัมเชื่อถือได้ขนาดไหนครับ
สินค้า Jessiemum นะคะ เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่มีน้ำนมน้อย ไม่มีสต็อกน้ำนมให้กับลูก การทานนมแม่คือดีมากๆ เพราะว่าเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับลูก แล้ว Jessiemum ตอบโจทย์คือเมื่อแม่ทานแล้วเห็นผลไวมากๆ น้ำนมเพิ่มขึ้น น้ำนมมีสารอาหารเข้มข้นขึ้น แล้วก็ทำสต็อกน้ำนมได้ ให้น้ำนมลูกระยะยาวได้เลยค่ะ
ในฐานะที่คุณนุ้ยเป็นมนุษย์แม่ด้วยการให้นมลูกด้วยตัวเองจากคุณแม่เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนครับ
มีความสำคัญมากเลยค่ะ เป็นการสร้างความรัก เขาเรียกว่าเป็นสายใยรักกับแม่และลูกเลยค่ะ
แล้วเจสซี่มัมอะครับมีสิ่งสนับสนุนสำหรับคนที่จะขายหรือเป็นตัวแทนยังไงบ้างครับ
การทำคลิปทำสื่อเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ แล้ว Jessiemum มีให้เลือกเยอะมากเลย นุ้ยก็จะนำคลิปจาก Jessiemum อะค่ะ มาตัดต่อกับตัวเองในการบอกโปรโมชั่น แล้วก็ลงช่องไปค่ะ แล้วลูกค้าเห็นจะก็จะมีรีวิวด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย เขาก็จะสั่งของในตะกร้าที่นุ้ยติดกับคลิปได้เลยค่ะ
เป็นตัวแทนเจสซี่มัมมานานขนาดไหนครับ
นุ้ยเริ่มขาย Jessiemum เดือนนี้เป็นเดือนที่สี่ค่ะ
ยอดขายของคุณนุ้ยกับเจสซี่มัมเป็นไงบ้างครับ
เดือนแรกนุ้ยขายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เดือนที่สอง สองหมื่น บาท เดือนที่สามยอดเป็น ห้าหมื่น ค่ะ ส่วนเดือนล่าสุดคือเดือนที่สี่ยอด สองแสน บาทต่อเดือนแล้วค่ะ นุ้ยใช้วิธีการไลฟ์สดค่ะ การไลฟ์สดในช่องของนุ้ยคือไลฟ์สดกันตั้งแต่หกโมงเช้ายันตีสองเลยค่ะ ทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าซ้ำๆกัน แล้วก็ในการไลฟ์สดของเราจะมีการให้ความรู้ แล้วก็บอกวิธีการแก้ไขปัญหา พอลูกค้าเห็นเราซ้ำๆกันในทุกๆวัน เขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วก็จะสั่งสินค้าของเรา เมื่อสั่งสินค้าไปแล้วลูกค้าได้เกิดการทานจริง แล้วเจสซี่มัมทานแล้วน้ำนมเพิ่มจริง เห็นผลจริง เขาก็จะกลับมาสั่งซื้อซ้ำในออเดอร์ที่มากกว่าที่เขาซื้อ มันเลยทำให้ยอดของนุ้ยก้าวกระโดดเร็วขึ้นค่ะ
ตั้งเป้าจะขายเจสซี่มัมได้เดือนละเท่าไหร่ดีครับ
หนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านบาทคิดว่าจะทำได้ภายในเวลากี่เดือน
ไม่เกินสามเดือนค่ะ
ไม่เกินสามเดือน
เพราะว่าตลาดแม่และเด็กเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่มากๆ คุณแม่ค่ะที่คลอดลูกเนี่ยประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น คนต่อปีเลยนะคะ แล้วยอดของเนี่ยค่ะนุ้ยตั้งเป้าไว้ก็คือ หนึ่งล้านบาทต่อเดือนขายให้กับคุณแม่นะคะ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนเองค่ะพี่ก้อง
นั่นหมายความว่าช่วงเดือนนี้คุณนุ้ยตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะมีรายได้จากเจสซี่มัมหนึ่งล้านบาทถ้าคุณแม่ซื้อประมาณพันกว่าบาทต่อบินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเอง
ใช่ค่ะ
เหลือคุณแม่อีก สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน คน
ค่ะ
ให้พวกเราได้ดูแล
ใช่ค่ะ
อุ้ยโอกาสมีเยอะเลยนะแต่เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยว่าเพราะว่าดูคลิปมาหลายคลิปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ KongStory เนี่ยแล้วได้ดูเกี่ยวกับเรื่องเจสซี่มัมเนี่ยถามว่าเจสซี่มัมเป็น เอ็ม แอล เอ็ม หรือเปล่าครับ
เจสซี่มัมนะคะไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม เลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนแค่ต่อเดียวค่ะ ไม่ต้องรับตัวแทนต่อจากเราแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ตั้งใจขายของ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ตั้งใจหาตัวแทนมาต่อซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาแกะสูตรความสำเร็จนะครับการจะขายสินค้ามนุษย์แม่และแม่และเด็กเนี่ยให้ได้เดือนละสิบล้านเนี่ยต้องทำยังไงครับ
นุ้ยมีทีมงาน ยี่สิบ คนค่ะพี่กอง แบ่งเป็นแอดมินตอบเพจ ห้า คน ไลฟ์สด ห้า คน telesales ห้า คน แล้วก็จะเป็น content creator หนึ่งคน บัญชี หนึ่ง คน ที่เหลือจะเป็นฝ่ายสนับสนุนการไลฟ์สดค่ะ เช่นการปักตะกร้า หรือว่าการพิมพ์ข้อความตอบคำถามลูกค้าในไลฟ์สดค่ะ
คนไลฟ์นี่กี่คนนะครับ
ห้า คนค่ะ
ห้าคนทำไมเยอะขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าคนไลฟ์หนึ่งคนนะคะเขาจะไลฟ์ได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงต่อวัน อย่างมากก็คือ ห้า ชั่วโมง
ครับ
แล้วนุ้ยต้องการให้ช่องของนุ้ยอะค่ะไลฟ์เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การไลฟ์ตลอดเวลาเนี่ยครับมันเพิ่มอะไรให้กับช่องเราบ้างครับ
เพิ่มยอดขาย เพิ่มการมองเห็น เพิ่มคนติดตามค่ะพี่ก้อง
และอันนี้ขอเรียนรู้ถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยจากพวกเราเองเนี่ยอยากจะเริ่มต้นจากคนเดียวอะตอนคุณนุ้ยเริ่มต้นคนเดียวมันเป็นยังไงครับ
ตอนที่นุ้ยเริ่มต้นคนเดียวค่ะ นุ้ยจะเริ่มจากการสร้างช่องให้เป็นที่น่าเชื่อถือก่อน อย่างตัวนุ้ยเองค่ะ นุ้ยจะเน้นในเรื่องของวิชาการ แล้วก็การให้ความรู้ต่างๆ รวมถึงการแก้ไขปัญหา แล้วก็หมั่นทำคลิปวันละ สามถึงห้า คลิปลงช่อง ให้ความรู้ด้วยสลับกับการตอบกลับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมี entertain บ้างนิดหน่อยค่ะ เพื่อทำให้ช่องเราไม่น่าเบื่อมากเกินไปค่ะ
ครับ วันละ สามถึงห้า คลิป
ใช่ค่ะ
โห ก็เดือนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปมันต้องใช้อะไรบ้างในการที่จะสามารถทำให้เรามีคลิปเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปได้ครับ
ใช้ความขยันอย่างเดียวเลยค่ะ จะต้องมี plan ในการทำคลิปด้วยค่ะว่าวันนี้ สามถึงห้า คลิปเราจะทำคลิปตรงไหนบ้าง แล้วจริงๆแล้วเราต้องหาสถานที่ด้วยค่ะ เพราะว่าการทำคลิปแต่ละสถานที่ทำให้ฉากหลังของเราเปลี่ยนไป มันจะทำให้คลิปของเราไม่น่าเบื่อด้วยค่ะ
และการสื่อสารกับทางแฟนๆของเราต้องทำยังไงครับ
เราต้องไลฟ์สดควบคู่กับการทำคลิปไปด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดอะค่ะ ถ้าแฟนๆเราเห็นเราไลฟ์สดเนี่ย เขาก็จะเข้ามาถามคำถามเราในส่วนที่เขาต้องการแก้ไขปัญหา เราก็จะมีการโต้ตอบกันกันในไลฟ์สด เราต้องเรียกชื่อลูกค้าให้สร้างความสนิทสนมกับเขาเลยค่ะ แล้วก็ถามปัญหาของเขา ช่วยเขาแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็บอกสินค้าที่แก้ไขปัญหาของเขาจริงๆค่ะ
เอาแบบเริ่มจากทำคลิปก่อนอยากให้คุณแม่เนี่ยเอาของในตะกร้าเราเนี่ยมีหลักการไงบ้างครับ
การที่เราจะขายสินค้าได้ดีจริงๆนะคะหนึ่งเลยคือเราต้องเลือกสินค้าที่ดีแล้วก็เห็นผลก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับปัญหาของลูกค้าก่อนค่ะ การทำคลิปที่ดีคือสามวิแรกจะต้องหยุดคนดูให้ได้
ครับ
โดยการที่เราบอกปัญหานะคะ หรือจี้จุดที่ลูกค้ากังวลที่สุด แล้วต่อไปค่ะ ให้เราบอกเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหานั้นๆค่ะ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับสินค้ามีสรรพคุณยังไง ช่วยแก้ไขปัญหาแบบไหน สุดท้ายแล้วคือเราต้องมีโปรโมชั่นที่ลูกค้าพลาดไม่ได้ค่ะ
ลองยกตัวอย่างยกตัวอย่างได้ไหมอ่ะทำคลิปทำคลิปอ่ะเป็นผู้กำกับนะห้า
ได้ค่ะ
สี่ สาม สองเริ่มเลยครับ
คุณแม่ที่มีปัญหาน้ำนมน้อย น้ำนมหด ไม่มีสต็อกน้ำนมนะคะ แม่นุ้ยแนะนำเลยค่ะ เจสซี่มัมค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มีสมุนไพรล้วนนะคะ ไม่อันตรายต่อคุณแม่เลยค่ะ แล้วเจสซี่มัมนะคะ มีสมุนไพรมากมายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือลูกซัดค่ะ ช่วยกระตุ้นต่อมใต้สมองนะคะ ให้หลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินค่ะ ซึ่งจะทำให้การผลิตน้ำนมของคุณแม่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกสามชนิดค่ะ คือขิง ขมิ้นชัน แล้วก็ผงผักชีล้อมค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้นะคะ มีฤทธิ์ร้อนช่วยขยายท่อน้ำนมทำให้น้ำนมของคุณแม่มาไวนั่นเองค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มของเจสซี่มัมนะคะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ เม็ดนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
โหครบเป๊ะเลยอะอ่ะอันนี้แบบแบบคลิปใช่ไหมอันนี้พอมีคลิปเราก็ปักตะกร้า
ที่สำคัญต้องมีแฮชแท็กด้วยค่ะพี่กอง
แฮชแท็กว่า
แฮชแท็กว่าสินค้าแม่และเด็ก แล้วก็เจสซี่มัม แล้วก็ชื่อช่องเราด้วยค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่เพิ่มการมองเห็นค่ะ สมมติว่าถ้าเราทำคลิปเป็นกระแสได้ค่ะ เวลาลูกค้าค้นหาคำว่าเจสซี่มัมขึ้นคลิปของเราเลยค่ะ
อันนี้คือทำคลิปนะ
ค่ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดทำไงขอเทคนิคในการไลฟ์สดขายสินค้ามนุษย์แม่สินค้าแม่และเด็ก
อย่างแรกเลยค่ะก็คือสินค้าก่อนเลย ยังไงสินค้าก็ต้องดีและตอบโจทย์จริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราขายสินค้าไม่ดีเขาซื้อไปเขามาให้คะแนนหนึ่งดาวเราได้
ครับ
มีผลต่อร้านค้านะ ข้อที่สองนะคะ การไลฟ์สดคือเราจะต้องสร้างความเป็นกันเองกับลูกค้าก่อนค่ะ สมมติว่ามีคุณแม่เข้ามาถามเรา เทคนิคคือนุ้ยจะเรียกชื่อลูกค้าก่อน แล้วก็อ่านทวนคำถาม อย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณแม่เป็นชื่อตัวเลขอย่างเงี้ยนุ้ยก็เรียกนะคะ อย่างเช่นคุณแม่ user หนึ่ง สอง สอง สาม สวัสดีค่ะ คุณแม่ user หนึ่ง สอง สาม วันนี้มีคำถามมาว่าน้ำนมน้อยทำยังไงดีคะ ปัญหาน้ำนมน้อยนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาคลายกังวลก่อนค่ะ แล้วก็แม่นุ้ยนะคะ แนะนำเลยค่ะ คือตัวเจสซี่มัมตัวนี้ค่ะ ซึ่งร้านของแม่นุ้ยนะคะ ขายออกไปเยอะมากๆ แล้วก็รีวิวเยอะมากจริง ๆ ให้เขาเกิดความสบายใจแล้วก็เชื่อมั่นก่อน จากนั้นก็บอกเขาเลยค่ะว่า สามารถทานได้เลยค่ะสำหรับคุณแม่ที่น้ำนมน้อยน้ำนมหดนะคะ เลือกเจสซี่มัมได้เลยค่ะ ถ้าน้ำนมน้อยนะคะ ทาน สองถึงสี่ เม็ดก่อนอาหารได้เลย
ครับ
แนะนำเลยนะคะ โปรโมชั่นตะกร้าที่หนึ่งค่ะเจสซี่มัมนะคะ ราคาพิเศษค่ะ จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ
ถ้าถามว่าตอนเนี้ยพวกเราเองอยากจะทำธุรกิจขายของในโซเชียลเนี่ยเรามียอดขายเดือนละสิบล้านแบบคุณนุ้ยบ้าง ต้องทำยังไงครับ
เราจะต้องใช้ความตั้งใจจริงๆค่ะ ถ้าใน TikTok ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำคลิปวันละ สามถึงห้า คลิป เราต้องลงทุนลงแรงต่างๆ พอเรายอดขายมากถึงระดับหนึ่ง เราก็จ้าง content creator ค่ะ มาช่วยคิดคอนเทนต์ มาถ่ายทำคลิป แล้วก็เป็นคนลงช่องแทนเรา แล้วก็เราก็ต้องมีระบบการเงินที่ดี มีนักบัญชีที่ดีค่ะ แล้วก็มีทีมงานที่ดี
การเลือกสินค้ามนุษย์แม่เลือกสินค้าแม่และเด็กสำคัญเพียงใดครับ
การเลือกสินค้าแม่เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เราต้องเลือกสินค้าที่ปลอดภัยจริงๆ แล้วก็เห็นผลจริงๆค่ะ
เจสซี่มัมโอเคไหม
เจสซี่มัมโอเคมากเลยค่ะ ลูกค้าทานแล้วเห็นผลมากๆ แล้วก็รีวิวในช่องของนุ้ยเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าซื้อเจสซี่มัมไปแล้วน้ำนมมีมากขึ้นค่ะ จากที่น้ำนมน้อยเขาก็ดีใจมาขอบคุณกันเยอะมากค่ะ
ครับ ตอนนี้คุณนุ้ยใช้ช่องที่มีชื่อว่า
Peaberry Shop ค่ะ
ผมเชื่อว่าคงมีคุณแม่หลายแสนคน อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะทำช่อง อยากจะทำเป็น creator แล้วมีรายได้หลักสิบล้านแบบคุณนุ้ยบ้าง จะบอกพวกเราว่าไงครับ
อยากจะให้กำลังใจคุณแม่ทุกคนค่ะว่าให้อดทนนะคะ แล้วก็ให้ขยันทำคลิปลงช่อง แล้วก็ให้ขยันนำสินค้ามาขายของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ได้ค่ะ ลูกค้ามีเยอะแยะมากมาย เพียงแค่เราใช้นะคะ ความจริงใจในการขายสินค้านั้นๆ แล้วสินค้านั้นๆต้องดี แล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็เห็นผลจริงๆค่ะ เราขายได้ปังแน่นอนค่ะ
ครับ ถ้าคุณแม่มนุษย์แม่อยากจะขายสินค้ากับแม่ๆด้วยกัน คุณนุ้ยคือตัวอย่างนะครับ สินค้าแม่และเด็กที่มีอยู่จริง และสำคัญมีเจสซี่มัมอยู่ในนั้นด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อง